สวัสดีค่ะ ของที่เราจะ import to เยอรมนีนะคะ ก็จะมีข่าเนาะ มีมะขามเปียกค่ะ เราจะเอาข่าเอามะขามเปียกไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้ เปรี้ยวๆเนาะ ตะไคร้นะจ๊ะ ตะไคร้เราก็จะทำแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะแบบนี้นะคะ การ import ของเรา to เยอรมนีจ้า แล้วพวกนี้ก็จะเป็นพริกนะ พริกขี้หนูนะคะ นี่ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือพริกขี้หนูเลย ที่ห่อกระดาษสีขาวๆเอาไว้เนาะ เพราะเราจะซับเหงื่อมันไง ก็เลยต้องทำแบบนี้นะจ๊ะ ก็คือนี่พริกขี้หนูนะคะ รากผักชีจ้ากำลังทำความสะอาดอยู่เนาะ เราก็จะเอารากผักชีไปด้วย เพราะที่เยอรมันหาไม่ได้นะคะ รากผักชี ถึงเราจะไปซื้อต้นผักชีมันก็ไม่มีนะคะ มันไม่มีรากเนาะ เขาจะเอาแค่ใบมันเฉยๆ <laughs> ทีนี้บางส่วนที่เราถือไปเองได้เราก็จะเอาไปนะคะ เพราะของในครัวเราก็ต้องใช้ทุกอย่างเลย ขาดสิ่งใดไปมันก็จะไม่โอเคเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขาดขาดกันเกินแหละ เพราะเราอยู่ต่างประเทศ เราจะหาไม่ได้ทุกอย่างเนาะ ใบมะกุ้งมะกรูดอะไรพวกนี้เราสามารถจะเอาไปได้นะคะ แค่ตรงนี้ มันยังไม่ได้หมดแค่ตรงนี้นะคะ ยังมีอีกมากเลย ยังมีอีกเยอะเลย ส่วนหนึ่งก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ ส่วนหนึ่งที่ว่าเราจะมา ทำแล้วก็เอาแพ็คใส่ถุงหรือว่า จัดให้มันดูดีขึ้น เพราะว่าเราแพ็คใส่กระเป๋า กระเป๋ามันก็ใบไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรมากมายเนาะ แล้วก็น้ำหนักมันตั้ง 20-30 กิโล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแพ็คให้ดีที่สุดเลย นะคะ <laughs> นี่ คือถ้าเราขาดเราคิดว่าที่นู่นมันขาดอะไรไปแล้วสิ่งไหนสำคัญ สิ่งไหนที่คนชอบเนาะอย่างกับน้องคนนี้น้องที่เขากำลังปอกเนี่ยเพราะเขาชอบรากผักชีมากเลยเขาจะใช้ เอาไปหมักไก่หมักหมูหมักอะไรก็แล้วแต่เขาคือเขาจะเป็นคนชอบรากผักชีเนาะเขาก็จะเอารากผักชีไป นะคะ คือทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศทุกคนต้องดิ้นรน แล้วทุกคนก็ต้องรู้จักด้วยว่าสมควรจะทำยังไง ที่เราจะเก็บสิ่งของไปได้หรือว่าเราจะเอาไว้ใช้ให้นานที่สุด ก็มีวิธีเดียวค่ะ เอาไปแช่ฟิตเอาไว้นะ เวลาเราจะแล้วเราก็แบ่งนะคะคือตอนเวลาเราแช่ฟิตเนี่ย เราก็จะต้องแบ่งเอาไว้นะ เราจะใช้เยอะแค่ไหนเราจะใช้น้อยแค่ไหนแต่ละครั้งเราก็ใส่ถุงเล็กๆเอาไว้ แล้วเราก็แพ็คนะคะแล้วเราก็เรียงให้ดีแล้วเราก็ใส่ฟรีซเอาไว้ กินตลอดเวลาที่ว่า เราคิดว่าเราจะทำเราจะได้มีสิ่งของที่ว่า ใช้ได้นะคะ สำหรับพี่สายทองเองพี่สายทองก็เอาไป อาจจะเอาไปเยอะกว่าน้องคนนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่ามี พี่มีน้องหลายคนก็คือลูกๆหลานๆที่อยู่ตรงนู้นแหละ บางคนก็ไม่สามารถที่จะกลับมาประเทศไทยได้นานๆหลายๆปีเนาะ สำหรับพี่สายทองก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ บางทีก็ถือติดไปให้ลูกๆหลานๆเด็กๆรุ่นหลังเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะชีวิตของคนอยู่ต่างประเทศต้องดิ้นรนนะจ๊ะ ไม่ได้สบาย ทุกๆอย่างแบบที่คนอื่นเขาคิดหรือว่าที่คนอื่นเขาเข้าใจว่า อยู่ต่างประเทศจะต้องรวยถ้าเราไม่รู้จักทำอะไรมันก็คือมันไม่รวยมันจะอยู่แค่ไหนก็แค่นั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดิ้นรนสิ่งไหนเราประหยัดได้เราก็ประหยัด สิ่งไหนที่เราจะทำเป็นเงินได้เราก็สมควรจะทำ นะคะอย่างเช่นงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆโชว์ฝีมือ ให้ต่างชาติได้เห็นอย่างเช่นแกะสลักหรือว่า จะเป็นการถักหรือจะเป็นการทำอะไรที่มันประดิษฐ์หรือจะการทำอาหารก็แล้วแต่เนาะ เราก็จะทำโชว์เขาเรื่อยๆคนไหนสนใจเขาก็จะมาสั่งเราเนาะ อย่างเช่นปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยเราทำปอเปี๊ยะฝรั่งก็จะทำไม่เป็น หรือว่าถึงเขาทำได้รสชาติมันก็จะไม่เหมือนของไทยๆเราเนาะ พี่สายทองก็จะทำปอเปี๊ยะขายด้วยนะคะถ้ามีคนมาสั่งเนาะ
ใบไม่เอาหนัก เอาแค่นี้ มันหนัก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค รากผักชีตั้งเยอะนะจ๊ะ แต่น้องเขาตัดได้แค่นี้นะ แล้วเขาก็เอาแค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือนี่เนาะทิ้งจ้า
ไม่ใช่เกี่ยวไปแก้มเหล้า
<laughs> เอาผักชีเนี่ยนะไปแกม
แก้มลาบแก้มลาบ
อ๋อไปแกมลาบ โอเค โอเค ทำไมไม่เอาหนังสติ๊กมัดจุกเอาไว้ก่อน มันจะได้ไม่ไหลไปนู่นมานี่
ก็เช็ดก่อนซับขี้ดินก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ